มาดู ยังคงอยู่ในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าในเรื่องของปัญหาสุขภาพกันอยู่นะคะคุณผู้ฟังเรื่องต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องของการเตือนนะคะช่วงช่วงเปิดเทอมนะช่วงเปิดเทอมใหม่ๆเนี่ยเราพบว่ามีเด็กนักเรียนป่วยโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะซึ่งก็จะต้องมีการออกมาเตือนนะคะโดยเฉพาะพี่น้องในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะนายแพทย์ทวีวิษณุโยธินนะคะผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาค่ะก็ได้บอกนะคะว่าช่วงนี้พบว่ามีผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษจากอาหารกลางวันของโรงเรียนบ่อยครั้งเลยนะคะดังนั้นเนี่ยจึงต้องขอเตือนพ่อครัวแม่ครัวผู้ปรุงอาหารให้มีความสนใจและก็คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคให้มากขึ้นค่ะซึ่งโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยเกิดจากการที่รับประทานอาหารหรือว่าดื่มน้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคอาจจะเป็นได้ทั้งแบคทีเรียไวรัสพยาธิแล้วก็สารพิษจึงพบผู้ป่วยได้ตลอดทั้งปีแล้วก็มักจะพบการระบาดในสถานที่ที่มีการจัดเตรียมอาหารและก็น้ำสำหรับคนหมู่มากเช่นงานแข่งกีฬาสีของโรงเรียนกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือนะคะหากเตรียมแล้วก็ประกอบอาหารไม่ถูก สุข หลักอนามัยนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อโรคได้นะคะก่อให้เกิดโรคต่างๆโดยอาการของผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษเนี่ยก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายอุจจาระเหลวหรือว่าเป็นน้ำค่ะปวดศีรษะคอแห้งกระหายน้ำอาจจะมีไข้ร่วมด้วยในรายที่ถ่ายอุจจาระมากนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะช็อกหมดสติได้เช่นเดียวกันค่ะโดยสถานการณ์โรคอาหารเป็นพิษในเขตสุขภาพที่เก้าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมามีผู้ป่วยสะสมจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน สามร้อยสามสิบแปด รายนะคะไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะแยกเป็นรายจังหวัดก็ได้แก่จังหวัดสุรินทร์มีผู้ป่วย หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายจังหวัดนครราชสีมามีผู้ป่วย สามพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รายบุรีรัมย์บ้านเรามีผู้ป่วย สองพันเก้าร้อยเก้า รายค่ะชัยภูมิมีผู้ป่วย เก้าร้อยหกสิบแปด รายโดยกลุ่มอายุที่มีผู้ป่วยมากที่สุดนะคะก็จะเป็นกลุ่มอายุระหว่าง ศูนย์ถึงสี่ ปีรองลงมาเป็นกลุ่มอายุ ห้าถึงเก้า ปีแล้วก็กลุ่มอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีตามลำดับนะคะดังนั้นเนี่ยก็ขอให้พี่น้องเราค่ะดูแลเนาะในเรื่องของเอ่อการรับประทานอาหารโดยเฉพาะกับบุตรหลานตัวเล็กๆนะคะขอให้ยึดหลักสุกร้อนสะอาดเพื่อป้องกันโรคอาหารเป็นพิษโดยสุกก็คือการรับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ๆไม่รับประทานอาหารดิบหรือว่าสุกๆดิบๆข้าวกล่องข้าวแล้วก็อาหารที่เตรียมไว้สำหรับคนหมู่มากเช่นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนอาหารกลางวันสำหรับการทำงานการประชุมต่างๆผู้ปรุงอาหารไม่ควรที่จะ ไปตักราดข้าวค่ะแต่ว่าควรที่จะแยกกับข้าวบรรจุใส่ถุงต่างหากไว้นะคะอาหารบุฟเฟ่งานเลี้ยงประชุมนะคะไม่ควรที่จะเตรียมไว้ข้ามคืนค่ะ ร้อนก็คืออาหารที่ปรุงไว้นานเกินกว่าสองชั่วโมงต้องทำการอุ่นร้อนให้ทั่วก่อนรับประทานทุกครั้งถ้าหากว่าอาหารเนี่ยมีรสมีรูปมีกลิ่นมีสีเปลี่ยนไปนะคะไม่ควรที่จะนำมารับประทานต่อค่ะสะอาดก็คือการบริโภคอาหารน้ำดื่มน้ำแข็งที่สะอาดที่มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานการผลิตนะคะ ถังแช่น้ำแข็งสำหรับรับประทานไม่ควรที่จะนำมาแช่ร่วมกันกับผักหรือว่าเนื้อสัตว์ค่ะนอกจากนี้นะคะจะต้องมีการล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะน้ำสะอาดทุกครั้งค่ะก่อนที่จะสัมผัสหรือรับประทานอาหารหลังเข้าห้องน้ำหรือว่าสัมผัสสิ่งสกปรกหากผู้ป่วยมีอาการอาเจียนท้องเสียหรือว่าถ่ายเหลวก็ควรที่จะให้ดื่มน้ำหรือว่าเกลือแร่บ่อยๆครั้งนะคะเพื่อที่จะป้องกันการขาดน้ำถ้าหากว่าอาการไม่ดีขึ้นหรือว่ามีอาการรุนแรงเช่นถ่ายมากอาเจียนมากถ่ายอุจจาระมีเลือดปนกระหายน้ำอ่อนเพลียมีหัวใจเต้นผิดปกติมีไข้นะคะให้ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเนื่องจากอาจจะเกิดสภาวะช็อกได้นั่นเองค่ะถ้าหากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรศูนย์ขออภัยค่ะโทรสายด่วนนะคะหนึ่งสี่สองสองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินนะคะโดยเฉพาะกับ เด็กเล็กนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุนั่นเองค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนาะอากาศอาจจะช่วงกลางวันเนี่ยอากาศอาจจะร้อนมากแล้วก็ วัตถุดิบที่เราเลือกซื้อเนี่ยเราก็จะต้องดูให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าบางทีถ้าหากว่าถูกเกินไปคุณภาพก็อาจจะไม่ได้นะคะก็ฝากทั้งผู้ที่ทำอาหาร ใน โรงเรียนนะคะแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนนะคะผู้ปกครองต่างๆด้วยกันแล้วกันนะคะ